คือ จากถ้ำที่ชาวบ้านไปเจอพระพุทธรูปโบราณ กลายมาเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมที่สำคัญระดับประเทศเลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการแกะรอยว่าอะไรคือหัวใจที่ขับเคลื่อนวัดถ้ำพระบำเพ็ญบุญแห่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะการเปลี่ยนผ่าน จากชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากมาก ๆ ว่าถ้ำพระ จนกลายมาเป็นชื่อทางการ แล้วก็ อืม ที่สำคัญคือการได้รับการยอมรับในระดับสูงสุด คืออยู่ในพระสังฆราชูปถัมภ์ด้วย ซึ่งมันสะท้อนการเดินทางของสถานที่นี้ได้ชัดเจนมากเลยนะคะ
โอ้โห คำว่าอยู่ในพระสังฆราชูปถัมภ์นี้ถือเป็นเอิ่มการรับรองระดับสูงสุดในวงการคณะสงฆ์ไทยเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
แสดงว่าวัดนี้ต้องมีความสำคัญไม่ธรรมดาจริง ๆ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลย ข้อมูลระบุว่าถ้ำนี้เนี่ยถูกค้นพบตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเองที่พระทวินจันทสโรท่านธุดงค์มาปฏิบัติธรรมที่นี่
อ๋อ ท่านที่เคยศึกษาธรรมกับท่านพุทธทาสภิกขุนั่นเหรอครับ
ท่านเดียวกันเลยค่ะ แล้วจริง ๆ ท่านตั้งใจจะมาปฏิบัติธรรมที่นี่แค่ เจ็ด วันเท่านั้นเองนะคะ
แค่ เจ็ด วัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเปลี่ยนทุกอย่างไปเลย
เปลี่ยนไปตลอดกาลเลยค่ะ
เดี๋ยวสิครับ คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาทั้งหมดนี้มาจากเรื่องที่ท่านเกิดนิมิตฝันเหรอครับ ที่ว่าฝันเห็นคุณยายชาวล้านนามานิมนต์ให้อยู่จำพรรษาที่นี่
ถูกต้องค่ะ นั่นแหละค่ะคือกุญแจสำคัญเลย เพราะเรื่องราวแบบเนี้ยมันสื่อสารกับความศรัทธาของคนในท้องถิ่นได้โดยตรงเลยนะ
จริงด้วยครับ
ในช่วงแรก ๆ ที่มีแค่พระรูปเดียวกับชาวบ้านไม่กี่คน คือความท้าทายมันไม่ได้มีแค่การก่อสร้าง แต่มันคือการสร้างความเชื่อมั่นให้คนเห็นว่านิมิตในฝันนั้นเป็นจริงได้
นึกภาพออกเลยครับ
ภาพของศาลาธรรมหลังแรกที่ทำจากฟางข้าวกับไม้ไผ่นะคะ คือสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นที่มาจากแรงศรัทธาล้วนๆเลย
ภาพศาลาธรรมที่ทำจากฟางข้าวกับไม้ไผ่นี่ มันทรงพลังมากนะครับ มันทำให้เห็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่าติดดินจริง ๆ แล้วจากจุดที่เรียบง่ายขนาดนั้น มันกลายมาเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมขนาดใหญ่ที่มีสถาปัตยกรรมลึกซึ้งอย่างลานธรรมได้ยังไงครับ ผมเห็นข้อมูลว่ามันไม่ใช่แค่การออกแบบเพื่อความสวยงามนะ แต่มีลักษณะเป็นชั้นๆ ลดหลั่นกันไป
อืม เรื่องนี้คือหัวใจของที่นี่เลยก็ว่าได้ค่ะ ลานธรรมบนเชิงเขานั้น ท่านเจ้าอาวาสท่านไม่ได้สร้างแค่ให้คนมานั่งสมาธิเฉยๆนะคะ แต่ท่านถอดแบบมาจากนิมิตอีกครั้งหนึ่ง โดยเปรียบเทียบลานแต่ละชั้นที่ลดหลั่นกันขึ้นไป เหมือนเส้นทางการปฏิบัติธรรม เพื่อไปสู่การเป็นพระอริยบุคคล ตั้งแต่โสดาบัน สกทาคามี อนาคามี จนถึงอรหันต์เลยค่ะ
โห คือใช้สถาปัตยกรรมเป็นเครื่องมือสอนธรรมะเลย เพื่อให้ผู้ฟังเห็นภาพชัดขึ้น ลำดับขั้นอย่างโสดาบันไปจนถึงอรหันต์นี่คือ การเดินทางทางจิตวิญญาณแบบไหนครับ ช่วยอธิบายสั้นๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ถ้าจะอธิบายง่ายๆ ก็เหมือนการยกระดับของจิตใจค่ะ โสดาบันคือขั้นแรกที่ผู้ปฏิบัติได้เห็นสัจธรรมแล้ว ไม่หวนกลับไปสู่ความงมงายอีก ส่วนอรหันต์คือเป้าหมายสูงสุด คือการดับทุกข์โดยสิ้นเชิง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ ลานธรรมนี้เลยเป็นเหมือนแผนที่สามมิติ ที่ทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมเห็นทั้งเส้นทางและเป้าหมายของตัวเองอยู่ตลอดเวลา เป็นการใช้สถาปัตยกรรมที่แยบยลมากๆ
พอมีทั้งเรื่องเล่าที่ทรงพลังและสถาปัตยกรรมที่เป็นรูปธรรมแบบนี้ ก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่วัดจะเติบโตอย่างรวดเร็ว มีทั้งอุโบสถศิลปะล้านนาประยุกต์
ค่ะ มีอาคารที่พักสามชั้น
จนได้รับการยอมรับให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดดีเด่น และศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติด้วย
ซึ่งตำแหน่งเหล่านั้นไม่ใช่แค่ชื่อนะคะ แต่มันหมายถึงการเป็นศูนย์กลางหลักของจังหวัดในการจัดอบรมปฏิบัติธรรมขนาดใหญ่ เป็นการยกระดับพันธกิจของวัดให้กว้างขวางขึ้นไปอีก
จากที่เคยดูแลแค่คนในชุมชน ก็กลายเป็นสถานที่สำหรับคนทั้งประเทศเลย
ถูกต้องค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสรุปการเดินทางทั้งหมดนี้ได้ว่า จากถ้ำที่เคยถูกทิ้งร้าง สู่การเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธา ที่ขับเคลื่อนด้วยวิสัยทัศน์ของพระรูปหนึ่ง แล้วก็ถูกทำให้เป็นรูปธรรมผ่านสถาปัตยกรรมที่มีความหมายซ่อนอยู่ และปัจจุบันก็ยังมีโครงการใหญ่ที่กำลังทำอยู่ คือการสร้างพระมหาสถูปเจดีย์พุทธคยาจำลองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การสร้างเจดีย์พุทธคยาจำลองนี่เป็นการตอกย้ำภารกิจหลักของวัดได้ดีที่สุดเลย เพราะพุทธคยาคือสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า การยกมาจำลองไว้ที่นี่ก็เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจและเป็นสัญลักษณ์ว่าที่นี่คือสถานที่สำหรับฝึกฝนจิตใจเพื่อเดินตามรอยบาทพระศาสดา
เป็นการปิดท้ายเรื่องราวการเดินทางที่สมบูรณ์มากเลยครับ จากนิมิตเล็กๆ สู่สัญลักษณ์แห่งการตรัสรู้ที่ยิ่งใหญ่
และนี่ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ ว่าการที่เราเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อนำทางจิตวิญญาณอย่างตั้งใจแบบนี้ มันสร้างความแตกต่างจากการปฏิบัติในพื้นที่ธรรมดาธรรมดาจริงหรือไม่ และมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังของสภาพแวดล้อมที่มีต่อสภาวะภายในจิตใจของเราเองคะ